สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Love Novel Channel by นุชกันอีกเช่นเคย วันนี้นุชมาพร้อมกับนิยายโรมานแนวทะเลทรายเรื่องเดือนประดับทราย เสนอเป็นตอนที่ สิบเก้า part สอง ค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพันไมล์และชีคอมรานจะแก้เกมนี้ด้วยวิธีไหน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตามไปฟังตามไปฟิน และพบกับความสนุกของนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ ชีคอมรานเดินทางไปตามสถานที่ดังกล่าวตามเวลานัดพร้อมกับยาซินและวาคิม โดยได้จัดเตรียมกำลังทหารบางส่วน ดักซุ่มอยู่ด้านนอก เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น เมื่อเดินทางไปถึง ฮามานสั่งให้ทหารปลดอาวุธพวกเขา และนำตัวเขาเข้าไปด้านใน โดยมีผู้ติดตามได้เพียงแค่สองคนเท่านั้น นอกนั้นถูกกันตัวให้อยู่ด้านนอก ซึ่งทหารของทั้งสองฝ่ายต่างก็ยืนคุมเชิงกันอยู่ในท่าที่เตรียมพร้อม ทันทีที่อมรานก้าวเท้าเข้าไปภายในโกดัง ก็พบว่าท่านอาและดีนัส ทหารคนสนิทกำลังยืนรอต้อนรับเขา พร้อมกับกองกำลังติดอาวุธ อมรานกวาดสายตาสำรวจไปรอบบริเวณ เพื่อเก็บข้อมูลและหาทางหนีทีไล่ เขาเหลือบไปเห็นพันไม้ซึ่งอยู่ในสภาพหมดสติ ถูกมัดตัวไว้อย่างแน่นหนา ลอยอยู่เหนือตู้กระจกใสขนาดใหญ่ ที่บรรจุน้ำไว้จนเกือบเต็ม ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าช่างบีบคั้นหัวใจและสร้างความเจ็บปวดให้แก่ผู้นำบาลัสยิ่งนัก มาตรงเวลาดีนี่ ฮามานทักทายหลานชายอย่างอารมณ์ดี เพราะว่าอีกไม่นาน สิ่งที่เขาเคยวาดหวังไว้ก็จะเป็นความจริง ชีคหนุ่มยืนนิ่ง กรามใหญ่แข็งแรงขบแน่นอย่างพยายามระงับอารมณ์ อมรารู้ว่าหากเขาเผลอแสดงความห่วงใยให้ฮามานจับได้ ชีวิตพันไม้จะต้องตกอยู่ในอันตรายมากกว่านี้ ใบหน้าคมเข้มเครียดขรึมยิ่งกว่าเดิม และยากที่จะคาดเดาอารมณ์ความรู้สึกของเขาได้แต่คำตอบที่เอ่ยออกไปนั้นกลับฟังดูสบายๆ เหมือนชวนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศทั่วไปแทนที่จะเป็นชีวิตคน ท่านอาไม่ทำให้ผมแปลกใจเลย เป็นฝีมือของท่านอาจริงๆ ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่คนโง่ เพราะฉะนั้นก็เลิกตีหน้าซื่อได้แล้วอมราน ฮามานคำรามอย่างโมโห ไม่ใช่เพราะสีหน้านิ่งที่ดูราวไร้พิษสงแบบนี้เหรอ ที่ทำให้เขาตายใจ อมรานหัวเราะเยาะ ใบหน้าคมยังดูเรียบเลื่อยไร้ความกังวลผิดกับใจที่ร้อนรุ่มราวกับตกอยู่ในกองเพลิง เมื่อเห็นสภาพของพันไม้ในเวลานี้ ดีครับ เพราะผมเองก็เบื่อท่าทีที่เสแสร้งแกล้งทำเป็นคนดีของท่านอาเหมือนกัน มาพูดกันตรงๆดีกว่าว่าท่านอาต้องการอะไรถึงได้ทำแบบนี้ ฮามานหัวเราะเสียงดังกึกก้องเขานับถือท่าทีเด็ดเดี่ยวและจิตใจที่เข้มแข็งของหลานชายแม้จะอยู่ในสภาพที่เสียเปรียบ แต่อมรานก็ยังไม่มีท่าทางหวาดกลัว และนั่นทำให้เขายิ่งเกลียดชังหลานชายมากขึ้นกว่าเดิม ปากดีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะอมรานถ้าไม่เห็นกับตาคงจะไม่สำนึก เขาคำรามเสียงต่ำก่อนจะส่งสัญญาณให้ลูกน้อง ไม่นานร่างของพันไม้ก็ค่อยๆจมลงสู่อ่างน้ำขนาดใหญ่ร่างเล็กบางดิ้นรนขัดขืนส่ายสะบัดไปมาดวงตาที่ปิดสนิทเบิกกว้างขึ้น อมรานเผลอขยับตัวโดยไม่ระวังท่าทีปฏิกิริยาของชีคหนุ่มไม่อาจลอดพ้นสายตาของฮามานไปได้ รอยยิ้มเยาะหยันสะใจประดับบนเรียวปาก เป็นห่วงเหรอเขาถามเสียงสูงปล่อยให้ชายาสุดที่รักของเจ้าว่ายน้ำเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะขาดใจตายดีไหมหยุดเถอะแล้วเรามาเจรจากันเขาบอกน้ำเสียงลอดไหลฟันตวัดสายตาเครียดแค้นจนแทบจะฆ่าคนได้มองท่านอาอีกครั้งเสือเฒ่าผู้เจนสงครามยิ้มเยือกเย็นยกมือขึ้นส่งสัญญาณให้ลูกน้องหยุด ไม่นานร่างที่เปียกชุ่มของพันไม้ก็กลับมาลอยเด่นเหนืออ่างน้ำใหญ่นั่นอีกครั้งดีแบบนี้ค่อยคุยกันง่ายหน่อยฮามานหัวเราะสะใจท่านอาต้องการอะไรอมรานถามย้ำสร้อยและตำแหน่งผู้นำบารัส ท่านอาต้องการตำแหน่งนี้มากจนถึงกับใช้วิธีสกปรกกับหลานชายของตัวเอง ตำแหน่งผู้นำบารัสมีความสำคัญสำหรับท่านอามากกว่าสายเลือดหรือครับแม้น้ำเสียงของอมรานยังคงราบเรียบแต่ฮามานก็สามารถจับกระแสความเจ็บปวดที่แฝงมากับคำพูดเหล่านั้นได้ สายเลือดอย่างนั้นเหรอฮามานยิ้มเยาะก่อนจะเดินตรงมายืนประจันหน้าอมราน อย่ามาอ้างสายสัมพันธ์ห่วยๆอะไรนั่นทั้งที่เจ้าเองก็ไม่เคยเห็นอาคนนี้อยู่ในสายตาถ้าไม่มีเจ้าสักคนตำแหน่งผู้นำบารัสก็ต้องตกเป็นของข้าของข้าคนเดียวเท่านั้น ทุกวันนี้ท่านอาก็ดูแลงานด้านบริหารมีอำนาจล้นเหลืออยู่แล้วยังจะต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีกไอ้อำนาจปลอมๆหลอกๆพวกนั้นน่ะเหรอมันยังไม่พอหรอกอมรานเพราะข้าไม่ต้องการเป็นเพียงเงาของเจ้าสิ่งที่ข้าต้องการคือการได้ขึ้นดำรงตำแหน่งชีคผู้นำบารัสโดยสมบูรณ์เท่านั้น ท่านอาก็เลยใช้แผนสกปรกบีบบังคับผมทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าว่าเจ้าจะเลือกตำแหน่งผู้นำบารัสหรือเลือกที่จะช่วยชีวิตผู้หญิงที่เจ้ารักแล้วผมต้องทำอะไรฮามานจ้องมองหลานชายอย่างประเมินความคิด แต่เมื่อเห็นอีกฝ่ายยังนิ่งรอคำตอบอย่างอดทนเขาจึงพูดว่า ส่งสร้อยประจำตัวผู้นำเผ่ามาให้ข้า และในวันพรุ่งนี้เจ้าจะต้องประกาศให้ทุกคนรับรู้ว่าเจ้าต้องการสละตำแหน่งผู้นำเพื่อไปใช้ชีวิตอิสระอยู่กับเมียของเจ้าเพื่อแลกกับชีวิตของพันไม้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมปฏิเสธอมรานเอ่ยถามแต่ฮามานไม่ตอบเขาเพียงกระตุกยิ้มที่มุมปากสายตาฉายแววเหี้ยมโหดก่อนจะหันไปพยักหน้าเพื่อส่งสัญญาณบางอย่างกับคนของตน จากนั้นร่างของพันไม้ก็ถูกหย่อนลงไปในตู้กระจกใสขนาดใหญ่ที่บรรจุน้ำไว้จนเกือบเต็มด้วยความรวดเร็วอีกครั้ง เธอพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดแต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะร่างกายถูกมัดไว้อย่างแน่นหนา ความทรมานที่พันไม้ได้รับนั้นมันบีบคั้นหัวใจอมรานอย่างรุนแรงในตาของเขาแดงก่ำแม้แต่สององครักษ์หนุ่มคนสนิทของท่านชีคเองก็ยังตกใจกับภาพที่เห็นพันไม้ตะเกียกตะกายอยู่เช่นนั้นจนเกือบจะหมดลมหายใจหยุด หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะท่านอา อมรานร้องสั่งพร้อมกำมือทั้งสองข้างไว้แน่นแต่ไม่มีใครสนใจคำสั่งเหล่านั้นพันไม้ยังดิ้นรนอยู่ในน้ำเช่นเดิมนี่เพิ่งจะแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะยังมีอะไรสนุกสนุกให้เจ้าดูอีกมากฮามานตอบพร้อมกับยืนดูพันไม้ดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมานด้วยความสะใจจากนั้นก็หันไปสั่งให้ดึงตัวเธอขึ้นด้วยเกรงว่าอีกฝ่ายจะขาดใจตายก่อนที่เขาจะได้บรรลุถึงเป้าหมายอมรานสาวเท้าเข้าไปตรงจุดนั้นเพื่อจะเข้าไปช่วยพันไม้แต่ฮามานร้องห้ามหยุดตรงนั้นแหละอมรานถ้าเจ้ายังก้าวเข้ามาข้าจะสั่งให้คนยิงนางทันทีคำพูดของท่านอาทำให้ฝีเท้าของอมรานหยุดชะงักลงเขาจ้องมองไปยังบุรุษผู้นั้นราวกับจะกินเลือดกินเนื้อฆ่านางน่ะง่ายนิดเดียวแต่จะสนุกอะไรสุค่อยๆทรมานนางต่อหน้าเจ้าโดยที่เจ้าไม่สามารถช่วยเหลืออะไรนางได้แบบนี้สนุกกว่าหลายเท่าจริงไหม พันไม้พยายามสูดลมหายใจเข้าปอดเธอมีอาการสำลักน้ำอย่างรุนแรงเนื้อตัวสั่นเทาด้วยความกลัวกับเหตุการณ์เฉียดตายที่เกิดขึ้นกับตนเองในตาเบิกกว้างเมื่อเห็นชายที่รักกำลังยืนประจันหน้าอยู่กับผู้สำเร็จราชการของบารัสท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดไม่ต้องบอกก็รู้ว่าฮามานกำลังใช้ชีวิตและความปลอดภัยของเธอข่มขู่เขาเพียงเพื่อให้ยอมทำทุกอย่างตามที่ต้องการ สองหนุ่มสาวสบตากันสายตาของพวกเขาต่างใช้แววห่วงใยซึ่งกันและกันพันไม้ส่ายหัวเพื่อบอกเขาว่าไม่จำเป็นต้องห่วงเธอและให้ทำในสิ่งที่ผู้นำบารัสควรทำมาเริ่มต้นความสนุกกันต่อเลยดีกว่านะหลานชายเผื่อว่ามันจะทำให้เจ้าตัดสินใจง่ายขึ้นตอนแรกอมราไม่เข้าใจคำพูดของท่านอา แต่เมื่อเห็นดีนัสเดินตรงไปที่สวิตช์ซึ่งต่อกับสายไฟทำให้เขารู้ว่าท่านอากำลังคิดที่จะใช้ไฟฟ้าช็อตไปที่ร่างของพันไม้ถ้าเขาปล่อยให้ท่านอาทำเช่นนั้นเธอคงไม่รอดชีวิต พันไม้ก็ดูเหมือนจะรู้ชะตาชีวิตของตนเองแม้จะกลัวแต่ก็ยอมรับชะตากรรมที่อาจเกิดขึ้นกับตนในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ถ้าความตายของเธอจะช่วยค้ำจุนตำแหน่งผู้นำบารัสของเขาให้มั่นคงได้เธอก็พร้อมที่จะรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นหยุดเสียงทุ้มต่ำคำรามอย่างเจ็บแค้นในลำคอ ชีคหนุ่มเดินมายืนประจันหน้ากับท่านอาและจ้องมองอีกฝ่ายด้วยในตาแดงก่ำความเจ็บแค้นฝังแน่นอยู่ในอกต้องการสร้อยใช่ไหมเขาหยิบสร้อยออกมาจากถุงผ้าท่านอาอยากได้สร้อยเส้นนี้ใช่ไหมเอาไปเลยแต่ต้องปล่อยเธอ เมื่อได้ยินคำพูดของหลานชาย ฮามานหันไปยกมือห้ามคนของตนให้ยุติการกระทำดังกล่าว อย่าทำแบบนั้น คุณต้องไม่ตกลงไปในหลุมพรางของเขานะคะ อย่าเชื่อคำพูดของเขา และห้ามมอบสร้อยประจำตัวผู้นำเผ่าให้ท่านอาของคุณเด็ดขาด ถึงคุณมอบสร้อยให้เขา เขาก็คงไม่ปล่อยฉันไว้แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงฉัน ได้ยินไหมคะว่าไม่ต้องห่วง ฉันไม่มีค่ามากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรโง่ๆ หรือเสียสละโดยไม่จำเป็น พันไม้ร้องห้ามด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา สายตาของเธอมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยว คุณมีค่าและมีความหมายมากที่สุดสำหรับผม ผมจะอยู่ได้ยังไงโดยไม่มีคุณอยู่เคียงข้าง ต้องอยู่ได้สิคะ ก่อนที่คุณจะพบฉัน ก็ใช้ชีวิตของคุณได้ตามปกติ ในเมื่อไม่มีฉัน คุณก็ต้องอยู่ให้ได้ อย่าทำให้การเสียสละของฉันต้องสูญเปล่า ใช้ความรักและความเจ็บปวดที่คุณได้รับในวันนี้ เป็นแรงผลักดันให้คุณนำพาบาลัส ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในแบบที่คนอื่นไม่เคยทำได้มาก่อน หลังจากฟังการสนทนาของทั้งคู่จบ ฮามานก็ปรบมือให้กับสองหนุ่มสาว ราวกับว่าเขากำลังซาบซึ้งในความรักของทั้งคู่ แต่สายตาของเขากลับแข็งกร้าว สีหน้าก็ปรากฏเขาอำมหิต บ่งบอกให้ทุกคนรู้ว่า เขาสามารถทำได้ทุกอย่าง เพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายตามที่เขาต้องการ ไม่เว้นแม้กระทั่งการฆ่าคนโดยไม่กระพริบตา ถ้าอยากจะตายนัก ก็จะช่วยสงเคราะห์ให้ ถ้าท่านอาทำอะไรพายแล้วก็ อย่าหวังว่าจะได้ตำแหน่งผู้นำบารัส เลือกเอาว่าอยากได้ความสะใจ หรือว่าอยากเป็นผู้นำบารัส ปล่อยพาย แล้วท่านอาจจะได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ อมรานยื่นข้อเสนอด้วยน้ำเสียงดุดันไม่แพ้กัน เจ้าไม่มีสิทธิ์ยื่นข้อเสนอใดๆทั้งนั้น เพราะตอนนี้ชีวิตของเจ้าตกอยู่ในกำมือของข้า ฉะนั้นอย่าสะเอะมาออกคำสั่ง ฮามานตะคอกอย่างมีโทสะ ท่านอาจให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้เลย ชีคหนุ่มขบกรามแน่น ยกมือยอมแพ้ ว่าง่ายๆแบบนี้สิหลานชาย เมียของเจ้าจะได้ปลอดภัย สิงเท่าตบไหล่หลานชายเบาๆ อมรานขยับตัวหนีด้วยความรังเกียจ ฮามานไหวไหล่ด้วยท่าทางของคนที่เหนือกว่า แค่เจ้ามอบสร้อยประจำตัวผู้นำเผ่ามาให้ข้า และประกาศต่อหน้าทุกคนในที่ประชุมว่า เจ้าต้องการที่จะสละตำแหน่งนี้ให้กับอาของเจ้าด้วยความสมัครใจของเจ้าเอง ตกลงตามนี้ อมรานกัดฟันตอบ พร้อมกับยื่นสร้อยเส้นดังกล่าวให้ผู้สูงวัย ฮามานรับสร้อยมายกขึ้นดู พร้อมรอยยิ้มกว้าง ใช่เลย สร้อยเส้นนี้แหละที่ข้าต้องการ สุดท้ายข้าก็ได้มันมาครอบครองไว้ในมือ ปล่อยตัวพันไม้เดี๋ยวนี้ ชีคหนุ่มตวาดเสียงดังก้อง ดีนาสหันไปสบตาผู้เป็นนาย เมื่อเห็นอีกฝ่ายยังคงนิ่งเฉยไม่มีคำสั่งใดๆ เขาจึงยังไม่ปล่อยตัวพันไม้อมรานหันไปมองหน้าฮามานด้วยสายตาเป็นคำถาม แต่สิงเท่ายังยืนชื่นชมสร้อยเส้นสวยในมือ เขาจึงเดินไปกระชากไหล่ถาม ท่านอาก็ได้สร้อยไปแล้ว ทำไมยังไม่สั่งให้พวกเขาปล่อยตัวเธอ เจ้าคิดว่าอาของเจ้าโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ แค่เจ้ารับปากไม่กี่คำก็เชื่อ ผู้สำเร็จราชการบาลัสหันมายิ้มหยัน อมรานเดือดจัด แต่ต้องพยายามข่มใจไว้ สองมือกำแน่นข้างตัว แล้วจะต้องทำยังไงท่านอาถึงจะเชื่อ คราวนี้สิงห์เฒ่าเผยรอยยิ้มถูกใจ เขาเก็บสร้อยประจำตัวผู้นำเผ่าไว้เป็นอย่างดีก่อนจะเอ่ยว่า ข้าไม่เชื่อลมปากของใครทั้งนั้น แต่ไม่ต้องห่วงนะ ชายาของเจ้าจะปลอดภัยตราบใดที่เจ้ายอมเชื่อฟังคำสั่งของข้า เพียงแต่นางต้องอยู่เป็นตัวประกันจนกว่าเจ้าจะประกาศสละตำแหน่งผู้นำให้ข้าอย่างเป็นทางการ ไม่ ถ้าท่านอาต้องการตำแหน่งผู้นำก็ต้องปล่อยตัวพันไม้ อมรานยืนกราน เมื่อเดาได้ว่าฮามานจะเล่นตุกติก ไม่ยอมปล่อยตัวพันไม้ตามสัญญา เจ้าเลือกที่จะให้มันเป็นแบบนี้เองนะอมราน ฮามานพูดพร้อมหันไปส่งสัญญาณให้ลูกน้องคนสนิท ดีนัสลั่นไกเฉี่ยวตัวพันไม้ชนิดเส้นยาแดงผ่าแปด หญิงสาวกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีด ใบหน้าของเธอซีดเผือดไร้เลือดฝาด การที่อมรานต้องทนดูนาทีชีวิต ที่เสมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายของภรรยาเป็นที่รัก โดยที่เขาไม่สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเธอได้นั้น ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดแทบขาดใจ นี่เป็นการเตือน ครั้งหน้าจะไม่ใช่แค่เฉียด แต่จะเจาะเข้าที่ร่างของนาง ขอเพียงท่านอายอมปล่อยตัวพาย จะให้ผมทำอะไรผมก็ยอม ชีคหนุ่มพูดออกไป พอรู้ดีว่านั่นไม่ใช่เพียงแค่คำขู่ ประกาศสละตำแหน่งให้ข้าอย่างเป็นทางการต่อหน้าทุกคนก่อนสิ แล้วข้าจะยอมปล่อยเมียรักของเจ้า ปล่อยตัวพายก่อนไม่ได้หรอครับท่านอา อะไรที่ผมรับปากแล้ว รับรองไม่บิดพลิ้ว อมรานพยายามที่จะต่อรอง เขาเองก็ไม่อาจวางใจในคำพูดของท่านอาได้เช่นกัน เพราะไม่มีหลักประกันว่าท่านอาจะไม่ทำร้ายพันไม้หลังจากที่ได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ ดีนัส ปล่อยกระแสไฟฟ้าและหย่อนตัวนางลงไป ฮามานหันไปออกคำสั่งกับลูกน้อง ไม่สนใจคำร้องขอของหลานชาย ชีคหนุ่มมองร่างชายาที่ค่อยๆถูกปล่อยลงสู่อ่างน้ำขนาดใหญ่ ที่บัดนี้มีกระแสไฟฟ้าแรงสูงกระจายไปทั่ว หากร่างของพันไม้แตะถูกน้ำแม้แต่นิดเดียว จะต้องถูกไฟฟ้าช็อตอย่างแน่นอน เขารู้ว่าท่านอาเหี้ยมและโหด แต่ไม่คิดว่าจะไร้ความปราณีได้ถึงเพียงนี้ สุดท้ายชีคหนุ่มจึงได้แต่ยอมแพ้ ผมยอมแล้ว เขาประกาศ ว่าง่ายๆแบบนี้ตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องเสียเวลา ผู้สำเร็จราชการบารัสเอ่ย ก่อนจะหันไปสั่งดีนัสให้ปลดเชือกพันไม้ อมรารีบวิ่งตรงเข้าไปประคองร่างบางของภรรยาไว้แนบอก ก่อนที่ร่างของเธอจะร่วงลงสู่พื้น ข้าจะให้เวลาเจ้าได้ล่ำลาเมียรัก ก่อนที่ข้าจะพาตัวนางไป ผมจะไปกับพายด้วย อมราร้องบอก เสือเฒ่าหันกลับมามองด้วยสายตาเป็นคำถาม ผมอยากจะขอพาพายกลับไปพักที่จัสตินพาเลซ ถ้าหากท่านอาไม่ไว้ใจ ก็ส่งคนตามมาประกบผมและพายที่นั่นได้ตลอดเวลา หมายความว่าเจ้าจะยอมเป็นตัวประกันพร้อมกับนาง ใช่ ผมจะสั่งถอนทหารทั้งหมดที่ประจำการอยู่ภายในจัสตินพาเลซ เพื่อให้ทหารของท่านอาเข้าไปประจำการแทน อมรานเห็นเสือเฒ่าครุ่นคิดจึงรีบพูดต่ออีกว่า ผมขอร้อง ท่าทางพายอ่อนเพลียมาก ต้องให้หมอดูแลอย่างใกล้ชิด และวิธีนี้ท่านอาเองก็ได้ประโยชน์ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ ฮามานก็พยักหน้า เพราะวิธีการที่ชีคหนุ่มเสนอมา เท่ากับเขาเป็นผู้คุมเกม โดยมีชีวิตของชีคอมราและชายาอยู่ในอุ้งมือ ได้ ข้าจะทำตามข้อเสนอของเจ้า พวกเราจะกลับจัสตินพาเลสด้วยกัน และสิบโมงเช้าวันพรุ่งนี้ เจ้าจะต้องประกาศสละตำแหน่งผู้นำบารัสอย่างเป็นทางการ ครับ อมรานรับคำ จากนั้นก็หันไปสั่งองครักษ์ที่ติดตาม ให้ประสานให้ถอนทหารทั้งหมดออกจากจัสตินพาเลส วาคิมรับคำและออกไปจัดการตามคำสั่งทันที ในเมื่อเจ้ารักษาสัญญา เราก็จะกลับจัสตินพาเลสพร้อมกัน อมรานอุ้มร่างของภรรยาไว้ในอ้อมแขน และเดินนำออกไปจากสถานที่แห่งนั้น โดยที่ฮามาและคนของเขาติดตามไปด้วย ยะซินรีบเดินตามเจ้านายหนุ่มไปเช่นกัน คุณไม่ควรทำแบบนี้นะคะ ฉันรู้สึกเสียใจที่ตัวเองเป็นภาระของคุณ พันไม้พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง ก่อนหมดสติไปในอ้อมแขนของเขา ใบหน้าของเธอซีดเผือดและเต็มไปด้วยหยาดน้ำตา อมรานอุ้มพันไม้กลับมาที่ห้องหอทันทีที่กลับมาถึงจัสตินพาเลส จากนั้นก็สั่งให้สาวใช้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เธอ ก่อนจะมีคำสั่งให้วาคิมเข้ามาตรวจดูอาการของหญิงสาวอันเป็นที่รักของตนเอง โดยมียะซินยืนอยู่ไม่ห่าง วาคิมลงมือตรวจร่างกายของเจ้านายสาวอย่างละเอียด พายเป็นยังไงบ้างวาคิม มีรอยเล็กๆที่บริเวณลำคอของคุณพาย ซึ่งดูคล้ายกับรอยเข็มหรือของมีคมอย่างลูกดอก และมีร่องรอยของเข็มฉีดยาที่บริเวณแขนทั้งสองข้างของเธอ นอกนั้นก็ไม่มีบาดแผลอะไรที่น่าวิตกกังวลครับท่านชีค แล้วทำไมพายถึงยังไม่ฟื้น เป็นไปได้ไหมว่ามันจะเกิดจากฤทธิ์ยาที่คนพวกนั้นฉีดให้เธอ ก็เป็นไปได้ครับ ผมคงต้องนำเลือดของคุณพายไปตรวจอย่างละเอียดอีกที วาคิมเอ่ย เขาเก็บตัวอย่างเลือดของพันไม้เพื่อนำไปตรวจหาสารที่คนร้ายฉีดเข้าไปในร่างกายของเธอ หลังจากเฝ้าดูแลจนมั่นใจว่าพันไม้พ้นจากอันตรายแล้ว อมรานก็ตรงไปยังห้องทำงานของผู้นำบารัส ซึ่งขณะนี้ได้ถูกฮามานยึดไว้เป็นฐานปฏิบัติงาน ชายหนุ่มเดินเข้าไปในห้องและหยุดยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะตัวใหญ่ เจ้ารักษาสัญญาดีมาก ฮามานเอ่ยชมหลานชายที่ยอมทำตามคำพูด ซึ่งได้เคยตกลงกันไว้ในโกดังร้าง โดยถอนทหารองครักษ์ทั้งหมดออกจากจัสตินพาเลสและให้เขานำทหารของเขาเข้ามาดูแลความปลอดภัยที่นี่ ในลักษณะนี้ก็เท่ากับว่าชีคอมราและชายาตกเป็นตัวประกันของเขา และหากวันพรุ่งนี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ตำแหน่งผู้นำบารัสก็ไม่พ้นมือเขาอย่างแน่นอน เป็นทีของท่านอาแล้วนี่ครับ จะทำอะไรก็ย่อมได้ คนที่มีจุดอ่อนก็มักจะต้องยอมศิโรราบให้กับคนที่แข็งแกร่งกว่า ฮามานหัวเราะชอบใจ ซึ่งโหดร้ายจนฆ่าได้แม้แต่หลานชายคนเดียวอย่างนั้นเหรอครับอมรานสวนทันควัน เสือเฒ่าชะงักเล็กน้อย ก่อนจะลุกขึ้นเดินมาตบไหล่หลานชายเบาๆ คิดซะว่าตัวเองโชคร้ายที่เกิดมาเป็นหลานอา จบสิ้นคำพูดเขาก็หัวเราะเสียงดังอย่างถูกใจ อมรานขยับจะโต้ตอบแต่ฮามานยกมือห้ามพร้อมกับส่ายหน้าเบาๆ อย่าพูดอะไรอีกเลยอมราน ไม่มีประโยชน์หรอก เสียเวลาเปล่า มันหมดเวลาของเจ้าแล้ว พรุ่งนี้ทหารคนสนิททั้งสามคนของเจ้า จะต้องติดตามเจ้าเข้าไปในห้องประชุมด้วยเช่นกัน ท่านอากลัวผมจะตลบหลัง ชีคหนุ่มขมวดคิ้วถาม ใช่ ฮามานยอมรับ เราไม่ควรตั้งอยู่บนความประมาท ถ้าเป็นเจ้าจะปล่อยให้ทหารฝีมือดีหลุดลอดสายตาไหม เขาย้อนถาม ได้ครับ วาคิมและยาซินจะติดตามผมเข้าไปประกาศสละตำแหน่งด้วย แต่จาบินผมคงไม่สามารถให้ตามไปด้วยได้ อมรานยิ้ม เจ้ากล้าต่อรองกับข้าเหรอ จาบินมีหน้าที่อารักขาความปลอดภัยของพันไมล์ เขาจ้องมองท่านอาโดยไม่เกรงกลัว และผมก็ไม่ไว้ใจที่จะปล่อยให้พาอยู่กับทหารของท่านอาตามลำพัง ฮามานขบกรามแน่น แต่เมื่อประเมินจากท่าทีขึงขัง และเอาจริงเอาจังของหลานชาย ก็เห็นว่าอมรานยอมถอยให้เขามากแล้ว หากดึงดันไปก็จะปะทะกันให้ขุ่นเคืองเปล่าๆจึงยอมรับปาก ตกลงตามนั้นก็ได้ แต่ต้องมีทหารของอาอยู่ด้วย ไม่มีปัญหาครับ อมรานรับปากและเอ่ยขอตัวไปดูแลพันไมล์ ฮามานพยักหน้าพร้อมกับหันไปสั่งดีนาให้ส่งทหารมือดีตามประกบทุกฝีก้าว อมรานหันกลับมามองนายทหารจำนวนสี่นายที่เดินตามมาติดๆ เมื่อเดินมาถึงห้องนอน เขาก็หันมาสั่งดีนาสห้ามพวกเจ้าเข้ามาในห้องส่วนตัวของเรา ดีนาสขยับจะค้าน แต่เมื่อเห็นสายตาเอาเรื่องของอมราน เขาพยักหน้าบอกลูกน้องให้เฝ้าอยู่ด้านนอก จะดีเหรอครับท่านดีนาส ไม่เป็นไรหรอก พวกเราเฝ้าอยู่หน้าประตู ท่านชีกับชายาไม่มีทางหนีไปไหนได้แน่ ทหารทั้งสี่พยักหน้าและยืนเฝ้าผู้นำบารัสอยู่หน้าห้อง อมรานเดินมาทรุดตัวลงนั่งข้างตัวพันไมล์เขานั่งเฝ้าเธอด้วยความห่วงใยไม่ยอมห่าง ชายหนุ่มลูบไล้เส้นผมของเธออย่างอ่อนโยน พร้อมกับดูแลห่มผ้าให้ด้วยความทนุถนอม เฝ้าเธออยู่เช่นนั้นไม่ยอมลุกไปไหน ไม่กินไม่นอน ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรก็ไม่สนใจ ได้แต่นั่งนิ่งอยู่ข้างกายพันไมล์ตลอดเวลา จนกระทั่งเธอขยับตัว คุณรู้สึกตัวแล้ว ผู้นำบารัสเอ่ยออกมาด้วยความโล่งใจ พันไมล์ปัดสายตาอยู่สักพัก ก่อนจะกวาดมองไปรอบๆ ถึงรู้ว่าตัวเองนอนอยู่ภายในห้องหอ โดยมีชีคอมรานนั่งอยู่ไม่ห่าง ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดๆ เธอก็รับรู้ถึงความห่วงใยของเขาได้เป็นอย่างดี คุณทำแบบนั้นทำไมคะ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำ คุณไม่ควรมอบสร้อยประจำตัวผู้นำเผ่าให้กับท่านอาของคุณ ทำไมถึงยอมเสียสละแม้แต่ตำแหน่งผู้นำบารัส เพื่อแลกกับการรักษาชีวิตของฉัน มันไม่คุ้มกันสักนิด ฉันไม่มีค่ามากมายขนาดนั้นหรอกค่ะ เธอบอกเสียงสั่นเครือ ในใจท่วมท้นไปด้วยความอิ่มเอม เมื่อรู้ว่าสามีรักและเห็นคุณค่าในตัวเธอ ถึงขนาดยอมแลกแม้แต่ตำแหน่งผู้นำบารัส ใครบอกว่าคุณไม่มีค่า คุณมีค่าและมีความหมายมากที่สุดสำหรับผม เพื่อคุณแล้ว ผมยอมสละได้ทุกอย่าง อย่าว่าแต่แค่ตำแหน่งผู้นำบารัสเลย แม้แต่ชีวิต ผมก็สละให้คุณได้ ถ้ามันจะทำให้คุณปลอดภัย เป็นความผิดของฉันเอง เพราะฉัน คุณถึงต้องประสบกับปัญหาเช่นนี้ พันไม้พูดทั้งน้ำตา เธอรู้สึกผิดที่ตนเองเป็นต้นเหตุให้เขาต้องสละตำแหน่งผู้นำเผ่า ทั้งที่เขามีสิทธิ์โดยชอบธรรม มันไม่ใช่ความผิดของคุณ ทุกอย่างเป็นเพราะผมมากกว่า ชีคหนุ่มเอ่ยพร้อมกับซับน้ำตาให้เธอ พันไม้พยุงตัวขึ้นมานั่งและกอดเขาเอาไว้ เขาเองก็สวมกอดเธอไว้เช่นกัน ไม่ต้องห่วงนะคนดี ผมมีวิธีรับมือกับปัญหานี้ ขอเพียงคุณนอนพักรักษาตัวให้หาย ผมจะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง พันไม้พยักหน้าอย่างอ่อนแรง สองหนุ่มสาวสบตากันและยิ้มให้กันอย่างอ่อนโยน อมรานอยู่เป็นเพื่อนพันไม้จนกระทั่งวาคิมมาตรวจร่างกายของเธออีกรอบ หลังจากตรวจร่างกายของเธออย่างละเอียด เขาก็ได้หันมารายงานเจ้านายหนุ่มถึงผลการตรวจ คุณพายปลอดภัยแล้วครับท่านชีค เหลือก็แต่เพียงอาการมึนงงจากยาที่คนของท่านฮามานฉีดให้ก่อนหน้านี้ ถ้าคุณพายได้นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอ อาการเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไปเองครับ พวกมันฉีดยาอะไรให้พายหรือวาคิม อมรานเอ่ยถามด้วยใบหน้าเคร่งขรึม แม้จะได้รับรายงานจากคนสนิทของตนเองว่าภรรยาสุดที่รักของเขาปลอดภัย แต่เขาก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้อยู่ดี มันเป็นยากล่อมประสาทที่มีส่วนผสมของยานอนหลับปนอยู่ด้วยครับท่านชีค เป็นสารเสพติดชนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าฉีดเข้าไปในปริมาณที่มากเกินขนาด ก็อาจจะมีผลทำให้หัวใจล้มเหลวได้ครับ โชคดีที่พวกมันควบคุมปริมาณยาที่ฉีด คุณพายก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมาก ส่วนอาการมึนงงที่เกิดขึ้น ก็เป็นผลจากฤทธิ์ยาที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในร่างกายของคุณพายครับ วาคิมรายงานก่อนจะขอตัวเดินออกจากห้องไป เพื่อเปิดทางให้เจ้านายหนุ่มดูแลชายาตามลำพัง เมื่อผู้นำบาลัสมั่นใจว่าพันไมล์ปลอดภัยแล้ว จึงคลายความกังวล ชีคหนุ่มเดินกลับมานั่งที่เตียงเพื่อช่วยประคองร่างบางของภรรยาให้นอนลงบนเตียง และทรุดตัวนอนลงเคียงข้าง พร้อมกับดึงร่างเล็กหอมกรุ่นมากอดกระชับ นอนพักเถอะ พรุ่งนี้เรายังต้องเจออะไรอีกมาก คุณจะสละตำแหน่งจริงเหรอคะอมราน พันไม้กระซิบถามและซุกตัวแนบอกกว้าง ถ้าผมไม่ทำ เขาจะฆ่าคุณ อมรานตอบ พันไม้พาออกจากอ้อมกอด หวังจะดูสีหน้าสามี แต่อ้อมแขนแข็งแกร่งไม่ยอม เขายังคงกอดกระชับเธอไว้แนบอก คุณไม่ต้องห่วง ผมจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาทำอันตรายคุณ เขากระซิบย้ำอีกครั้ง จุมพิตเลือนผมนุ่มเบาๆ ผมรักคุณ พันไม้เผยยิ้ม ก่อนจะหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เธอไม่รู้ว่าตนเองหลับไปนานแค่ไหน มารู้ตัวอีกทีก็พบว่าอ้อมกอดอุ่น ที่กอดกระชับมาทั้งคืนขยับ ดวงตาคู่สวยลืมขึ้น แล้วก็เห็นชีคอมลาน ในชุดผ้าคลุมสีดำขลิบทอง กำลังจะลุกจากเตียง พันไม้หน้าเสียดึงมือเขาไว้แน่น เธอรู้ว่าเขาจะไปทำอะไร แต่ก็อดถามไม่ได้ คุณจะไปไหนคะ ไปจัดการกับเรื่องนี้ให้จบสิ้นไปสักที พันไม้หน้าตื่นล้างมือเขาไว้ไม่ยอมปล่อย อมรานกุมมือเรียวบางขึ้นจุมพิษ ก่อนจะบอกว่า ไม่ต้องห่วงนะ เสร็จธุระแล้ว ผมจะรีบกลับมาหาคุณ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้คุณนอนพักมากๆ ในช่วงที่ผมไม่อยู่ ผมจะสั่งให้จาบินมาคอยดูแลความปลอดภัยของคุณ หญิงสาวพยักหน้ารับ แม้ไม่อยากปล่อยมือ แต่จำต้องปล่อยชีคหนุ่มไปด้วยรู้จักนิสัยของเขาเป็นอย่างดี ได้แต่มองตามแผ่นหลังกว้างไปด้วยสายตาห่วงใย คุณต้องปลอดภัยกลับมานะคะ เธอร้องบอก อมรานยักคิ้ว ยิ้มรับ ก่อนจะทำท่าโค้งล้อเลียน และเดินจากไปด้วยท่าทางมุ่งมั่น ขอบคุณที่ติดตามค่ะสำหรับ อี พี หน้ามาดูกันนะคะว่าฮามานจะมีจุดจบเช่นไร เขาจะได้รับผลกรรมจากการกระทำของเขาด้วยวิธีไหน คลิปหน้ามีคำตอบค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นุชฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ